ตายวันเจ้าโปวันกะโอ้ไล่เหลืองของกระจังงูอย่าง
อ๋อตายวันโจ้โป้นกัน
อันนี้คนอันแรงๆปีนี้แกมาทำแต่แรกกันถ้าไม่ก้อนนั้น พงปลายสมุทรก็ดังมากเลย
เนี่ย
ดังมาถึงมาเลเซียเนาะนับถือกันมากเลย
ตา ตา เล็กเล็กตึ้งนะครับเนี่ย
ถ้าคนเดียวไม่เก่งจริงก็ไม่เอาไปปลาเนี่ย
มาตานเจิมเป็นคนทำ ทั้งหมดเลยครับเนี่ย
ถ้าคนไม่นับถือจริงไม่เล่นจริงไม่กล้าเอาถ้าเอาไปจะมาคืนตกใจเลยมาคืนไม่ได้ตาเอาไปเพราะว่าหลักการไม่ดีไปตั้งผานพอตั้งผานอะไรก็จะมาทำแดกมานั่นเลย
ซึ่งอันนี้ปก
ติวาคปโตพุทธังสานุตมาวเตถาสัตติระสามธรรมสาริโปโรตานุนาทูวิกโลโตกัสสุโนปันสัมนรจจาวิโทพุทธสัมมาสมังระอวากปะโสปิติอิ บทสวดเผื่อบูชานาป่าพงพรายสมุทรหลวงพ่อเจิมอาจิโตแห่งวัดห้อยรากอยู่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นวัตถุมงคลที่มีประวัติการสร้างน่าสนใจทีเดียวน่าต้องนำเท้ากระดูกของพี่ตายโอ่งเจ็ดป่าชา การนำมวลสารนะต้องใช้เวลาหลายปีนะกว่าสามปีที่ปลุกเสกพระผงพรายสมุทรอาจิโตเป็นวัตถุมงคลที่นะห้าอยากนะพุทธคุณยอดเยี่ยมนะพี่น้องนะติดตามรับชมเลยครับ
สนับสนุนโดยกระเทียมดำหม้อแคมช่วยลดไขมันความดันเบาหวานนอนหลับขับถ่ายดีกระเทียมดำช่วยลดภาวะความนืดข้นของเลือดช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ดีเพราะในกระเทียมดำมีสารอัลลิซินที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ระบบหมุนเวียนของเลือดไหลดีขึ้นทำให้ช่วยหล่อเลี้ยงอวัยวะเพศได้มากขึ้นทำให้ผู้ชายกลับมาฟิตอีกครั้ง
เออเยอะเยอะแบบว่าบางทีก็พามาขึ้นเลย อะไรก็ไม่เจ็บหน้าเลยบัดตกตุกไล่เลยถ้าถ้าใครไม่เจ็บหน้าพอดีไปไรก็ไม่ไกลๆเอาไปเพราะว่าเขา ถ้าคนไม่เล่นปลาจริงๆคนไม่เจนปลาจริงๆงั้น เขาจะไม่ค่อยเอาไปพอเอาไปแล้วก็จะโดนแบบนั้นทุกที่ซึ่งเขาก็เลยพามาคืน
สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้หมอแก้มมาที่วัดศรีสมบูรณ์หรือว่าวัดห้อยรากอยู่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนามาตามหานาพระเครื่องวัตถุมงคลของพ่อตานเจิมวัดห้อยรากนะครับนามีความคลั่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าประวัติการสร้างวัตถุมงคลนี้นะมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากนะครับเอามวลสารเท้ากระดูกของพี่ตายโอ่งเจ็ดป่าชาตายวันเช้าเพราะวันคารนานำมาเป็นมวลสารนามวลสารศักดิ์สิทธิ์ อีกกว่าเจ็ดร้อยชนิดการปลุกเสกวัตถุมงคลนี้ก็ต้องใช้เวลากว่าสามปีนะปลุกเสกเดียวแล้วก็นะต้องใช้ระยะเวลายาวนานนะครับ
ที่มามันจะแลกันเอ็นปู่ย่าตายายพอเขาหลายกว่างไปแลกันตรงนี้มันเป็นอ้อยอ้อยอ้อยชนิดนึงมันกออยู่ตามต้นจากกันเลยมันมาอยู่เลยแต่ว่าอ้อยเนี่ยมันทูกมันมันกันกันเขาก็เลย กันซึ่งแต่เขาเรียกว่าอ้อยหลากแต่แลกันวัดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกมันวัดมันอยู่ดูซาโดโด วัดมันอยู่เข้าไปในนุ่มซึ่งในการจราจรแต่แรกมันเรามันอยู่ทางน้ำพอทางน้ำซึ่งก็เขาย้ายจากนู่นเลยจากกระโดดนู้นอันนู้นเป็นทรายเยอะใช่ไหมซึ่งเขาย้ายมานี่พอย้ายมานี่ซึ่งก็มาตั้งโลกหลากที่นี่ก็ตรงนี้จะชุมชนบ้านอ้อยหลากเขาเรียกว่าอ้อยหลากอ้อยเนี่ยตู้กันมันกันแต่ว่าแต่แรกตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่เห็นเนี่ย
วัดห้อยรากหรือว่าวัดซี่สมบูรณ์นะอยู่ริมคลองนะครับนะสถานที่นี้เป็นคลองสมัยก่อนนะคนเฒ่าคนแก่ลาวาจะมีพื้นที่วัดหมากนะครับเนื้อที่แต่ว่าต่อมานะถ้าลิงน้ำมันกัดเสาะมานะการกัดกัดเสาะของน้ำนะครับนะทำให้นะเนื้อที่วัดลดหน่อยถอยลงนะครับนะมีคลองที่กว้างมากนะครับ
ห้อยรากนี่ก็ว่าแต่แรก ห้อยมันมากทีเนี้ยห้อยห้อยคนแต่แรกห้อยมันมากห้อยห้อยเป็นรากกันซึ่งก็เลยตั้งชื่อห้อยรากซึ่งก็อยู่ไปอยู่ไปกะมันแต่เพื่อสมบูรณ์ขึ้นคนก็มาวัดนับถืออะไรแบบนั้นเลยซึ่งคนก็ก็มาเลยซึ่งก็ว่าปนี้ปนี้แต่ร่างกันสมบูรณ์เลยไอ้นู่นมาไอ้นี่มามันก็ที่สมบูรณ์เขาก็เรียกเลยสมบูรณ์
ซึ่งห้อยรากนี่คืออะไรอะรากอะไรนะ
แห่งเดียว รากห้อยห้อยมันเป็นรากเป็นต้นต้นปูต้นเต้าอะไรกันปูเท้านาวัดแต่เรียกวัดไปไกลนุ่มนะลูกไปไกลกลางกลางคลองนู่นมันจะอยู่แบบนี้เดียวนี่มันพังมากามันพังมาเนี่ยแต่เด็กไปไกลเนาะวัดนี้นานป้าไม่เกิดนี่ปานเจ็ดปานเจ็ดสิบห้าแล้ว ซึ่งสร้างมาแต่แรกไม่รู้แต่ไรนู้น
ตอนปลาเด็ก
ป้าเด็กๆป้าก็มาอยู่ในวัดนี้แต่แรกทำบุญในวัดนี้ตลอดมาเลยตั้งแต่พ่อแม่ตายยายได้ก็ทำในนี้พอนานแล้วอะไรจำไม่ได้ป้าจำไม่ได้
ๆอยู่ติดคลองนี้เลยนะ
ติดกล่องนี้แต่แรกออกไปเลยลูกกล่องไปนุ่มนุ่มไปกลางกลางนุ่มซึ่งไอ้นี่มันปังมาปังมาซึ่งมันเลยได้อยู่แค่นิดนิดกันเลยนิดกันเลยกับกรรมการมาหาแกบ่อยเจียวกวาดยามาเตียวกวาดยากวาดนู่กวาดนี่ให้แกประจำเลยสนิทกันมากรรมการ
ซึ่งแก
<laughs> มาเนี่ยอยู่กับมามา
แกทำไรได้มั่งอะแต่ว่ารักษาค่ายเลย
รักษาค่ายดีที่สุดเลย
เช่น
ต้มยาต้มไรแบบนี้ดีมากยาเลือดยาไรแบบนี้นี่เนี่ยอยู่ก็ก็ยังใจอยู่ก็ยังมาอยู่มาต้มเอาก็พ่อยของแกนะพ่อยแต่ว่าแกต้มแต่แรกกันเลย
อ๋อคือคือมีตำราอยู่
มีตำรามีตำราเลยเรียบร้อยลูก
กาวัดนี้มีปลาหลากที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับนะแล้วก็เก็บไว้อย่างมั่นคงแน่นหน้าทีเดียวกาประวัติการ นะที่มาของปลาหลากนี่น่าสนใจทีเดียวนะครับ
เตามังโปมัง แม่มัง ก็หลายกว้างเลยว่าเออปลาหลากเนี่ยตักทิศจัง ก็ว่าปีไหนถ้าไม่ได้หลากแล้วก็จะมีจะร้องไห้น้ำตาไหลกราบน้ำตาถ้าไม่ได้หลากไม่ได้ต้องหลากเราก็ เราก็ไม่ไม่เห็นว่าตรงนั้นว่าประวัติมาเป็นหรือแต่ตามประวัติแล้วก็ว่าไปได้มาจากเนี่ยคลองคลองบางนาวนี่แถวนี้แหละไปไปหาปลากันต้องไปทุ่มปลาพอทุ่มปลาเออเนี่ยถ้าทุ่มปลาเสร็จก็ทุ่มมันเป็นปลายน้ำพุดไปแบบนั้นแหละเปล่าเห็นไหมซึ่งก็ปลากวน
เขาหนูว่าปลา
เขานึกว่าปลาปลากวนปลากวนซึ่งไปตู้องค์ปลาที่เป็นรอยตำนี้ที่หน้าแข็งไงมันจะเป็นอย่างนี้แหก
ตรงนี้ตอนนี้มีรอยตำนี้กัน
<laughs> มี มีตำหนิอยู่ที่ที่คอคอก้าแต่ก็ที่ห้างห้างตาฮิตเหมือนกันแต่ว่าตอนรอนที่จุ่มจุ่มกูดลงไปไม่รู้แต่ว่าเอ็นที่หน้าแข็งมีรอยอ่างมขึ้นมา พองมขึ้นมาถึงก็รู้ว่าเป็นปลาพอรู้ว่าเป็นปลาถึงก็ก็แย่งชิงกันเลยฝั่งนู้นก็เอาฝั่งนี้ก็เอาถึงก็เลยแย่งชิงก็มีตาปลาก้ามาคนนึงมาถึงก็ ให้ถูกเอาได้ผู้ก็ให้ให้ดึงกันอ่าตาควางในจ่ายเชือกขาดก็หมดติดผูกให้ฝั่งนู้นดึงก่อนฝั่งนู้นดึงมาถึงเชือกขาดดึงฝั่งนี้ดึงกองปลาแล้วก็ดึงกันฝั่งนู้นเชือกขาดฝั่งนี้ไม่ขาดก็หลักมาฝั่งนี้เขาขึ้นมาไว้ที่วัดนะครับปีหนึ่งนู้นเขาให้มาออกมาที่นึงเหมือนปลาติดติดคุกปลามันติดร่าง
กลองปลาดึง ก็มีคุณค่า
ครับเพราะว่ามันมีใบตั้งเราแต่แรกมีคนมาลักคนมาลักซึ่งคนมาลักเอามาเดินเวียนอยู่ในนั้นไม่ใช่ออกได้นี่
เขาให้ไปลากมาเขาไม่ใช่ลากกับกับรถกับเรือนี่เขาใส่ได้อันปูกมาแล้วแล้วลากมา ท่านปลาลากศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
เจอ เจอปลาได้
ปลาลากก็เรียกปลาลาก
ปลาลากวัดห้วยราก
กะ วัดร้อยลากนะปะอันนี้ในองค์จำลองตาองค์จริงนั่นสวยมากเลย
ของจริงก็ไวเนอะเลย
ฮะ เขาไหวเจ็บไปเหยียบติดเจ็บไปจับ
อ๋อ
ไม่ได้เพราะว่าขนาดขนาดแต่ว่าป่าไปลากปลาเนาะ นายไม่ได้ทูตาม กลัวโจรนี่ปล้นถึงเอาเอาเอาไว้ไม่อยู่
เอ๋เนาะ
ได้เลย
ซึ่งปลาวัดปลาลากนี่คือได้จากคลองนี้
กาคลองลูกก็อยู่ปลาลูกอยู่ปลาคลองบางเน่าซึ่งก็ลากมากับ
ประวัติหลวงพ่อเจิมเด็กชายเจิมเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะต่อมาได้อุปสมบทที่วัดคงคาสวัสดิ์หรือว่าวัดตายได้ศึกษาสัพพวิชาไสยเวทวิทยาคมกับพ่อท่านหนุ่มจนมีความสามารถมีความเรื่องเวทในคาถาอาคมนะแล้วก็เป็นหมอยาสมุนไพรฐานได้สร้างพระผงพรายสมุทรนะมีความคลั่งศักดิ์สิทธิ์มาก
ตานเลื่อนเลี่ยมแกดีมากศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์ประตันเจิมมาเรียกกันจีโตพอล่วงโลกพอว่าจีโต
เรียนไหนได้ก่อนเนี่ย พระผงพรายสมุทรนะ
พงปลายสมุทรแกดังมากเลยดังไปถึงมาเลเซียเนาะนับถือมากเลย
ซึ่ง
ดีมากแต่กระจายว่าแต้วเขาลาวกวางนาปอกมาเลเซียนะเขาจะเอาไปจ่ายซึ่งก็ว่าเวลา เวลาเขาวันนั่งรถไปนั่งรถรถรถนั้นก็จะนั่งคนเดียวใช่ไหมซึ่งพอโจรนี่ปล้นกันวันก็ว่ามันกับโจรเห็นก็ว่า คนในรถเขาวันนั่งเต็มเลยที่จริงไม่คนคนเดียวอะไรส่วนมาก แกจะดังทางพุทธคุณเมตตาอะไรแบบนั้นแหละแกจะรู้ช่วยเหลือคนก็ต้มยามั่งอะไรมั่ง สามารถยังรู้ไรอย่างแก
อาจารย์เจิมนะ
ค่ะเก่งมากเลย
การที่ตอนมีชีวิตอยู่เขาเขามา
ก็นับถือมากเลยค่ะก็นับถือมากเลย
พอฐานนี่กับแม่หลาวเนี่ยพอหลาวเนี่ยหลายกว้างกันนะว่าฐานมีวิชาคมแบบนั้นเลยว่าสามารถ เรียกพี่บังคับพี่ได้ได้แบบนั้นเลยนะแต่เราก็ไม่เห็นแต่ว่าผมมันหลายกว้างว่าแม่ผมมันไปอยู่บ้านหลังหนึ่งบ้านหลังเนาะแต่ว่าที่บ้านเนี้ยก็มีมีกระดูกคน ตายตุ้นนะกระดูกคนตายแล้วก็คว้างไว้ คว้างถึงพี่พี่แรงว่าแบบนั้นเลยนะแต่แรกว่าบ้านนี้พี่แรง พี่แรงมากถึงก็ อ่าอยู่มาวันหนึ่งก็ก็ว่าก็มีญาติผมนี่แหละไปที่บ้านซึ่งก็ก็จับตรงจับตรงซึ่งก็ว่าพี่บ้านเจ้าเทียนมาประมาข้าว มาข้าวคนนั้นเลย มาข้าวญาติผมนี่ซึ่งแกว่าเขาวันนี้ อีเอาชีวิตพี่ที่บ้านเนี้ยเอาชีวิตมึง อ่าแม่ผมไหมใช่ไหมถึงแกว่าแกวังไม่ทันทู่ก็ไม่เคยได้ผมมันเยอะเยอะมากพี่ที่บ้านเนี้ยพี่มากมันเยอะแกวังไม่ทันแกว่ามึงไปหาทางแต่ตาเจ้าตีเลย
อ๋อเจ้าตีบอก
เจ้าตีบนบ้านเนี่ยบอกว่าให้ไปหาวิธีการเถอะ มันเอาแหนพี่พวกเนี้ยเป็นพี่แต่องค์เปนี่
อ๋อเจ้าตีบอก
เจ้าตีเห็นบอกว่า
เจ้าตีพี่ดีเลย
อ่าพี่ดีเลยบอกว่ามึงหาทางว่าปนั้นแล้วว่าหาทางป้องกันเถอะ
ป้องกันเพราะว่า
ว่ามึงทำไรก็ทำเถอะ
เพราะว่าพี่ไรมา
พี่รายมากแม่ก็หมาปอฐานเลยหมาปอฐานเจิมเลย ก็มาบอกลาเหตุการณ์ต่างๆให้ฟังพอฐานว่าเออมึงมาบวชมาบวชชีตากับแกตาเดี๋ยวแกจัดการให้แกว่านั่นแหละถึงก็แม่ก็มาเลยมาบวชชีอยู่นี่อยู่กุฏแต่ได้กุฏใหม่นอนในกุฏแก้วใต้ทิ้งล้อม ล้อมกุฏ ล้อมกุฏไปพอว่ากำก็ตึงมาอ้อนแล้วทีนี้ถึงแกว่าแกเรียกลูกแม่เพิ่มว่าลูกซี่เอออย่าออกมาจากกุฏนะเดี๋ยวพอจัดการให้มันมาแล้ว
ไกลๆวิญญาณนั่นนี่ตาม
ตามมาตามมามาอีมา อีมาเอาเลย อีมาเอาแม่ผมไหม แกว่าอยู่ในกุฏนี้นะสักเจ็ดวัน นะเดี๋ยวพอจัดการให้ก็แม่ก็อยู่ในกุฏนะทุกคืนเลยมาอ้อนรอบกุฏทุกคืน แม่ก็อยู่ในกุฏนั้นไม่ได้ออกมาอีขี้เหี่ยวก็อยู่ในอยู่ในนั้นนะครับ
ออกไม่ได้
ออกไม่ไม่ออกมาเลย
ออกออกนอกใส่ชิ้นนั้นไม่ได้
ออกนอกมันไม่ได้เลยครบเจ็ดวันหายไปอ่าพอครบเจ็ดวันแล้วเที่ยงมาอ้อนเลยก็หายแกก็กลับบ้านแต่ที่บ้านผมมันมันมันหาท่านเลยบ้านหลังนั้นนะ เดี๋ยวคนนั้นเป็นพันนั้นเดี๋ยวคนนี้เป็น หม้อต้านไฟกันหล่อมใส่หม้อต้านไฟที่เก็บแต่แรกไหมนะหม้อต้านมาเราหุงข้าวเทศอ่ะ หุงข้าวเทศเราเก็บต้านใช่ไหมไว้หุงเหลาเลยหม้อที่เขาเก็บต้านไฟไว้ไฟเราหุงแล้ว
แถวแถวบ้านก็ใจเนียงเล็กๆที่ก็ขีบไส้ขีบไส้
จ้าใช่เนี่ยเลยเก็บใส่ใส่นี่นะปิดว่าไม่ทันปิดว่าหนองมันหล่อมใจไป
หลง
เออถูกแกมไม้เม็ด
ไม่เลยคลายบาดเจ็บ
ไม้ อ่าจึงอ่าเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุปืนถูอะไรมั่งได้ยิงกัน
สังเกตเลยแล้วมันเกิดเหตุ
ตั้งแต่มันผิดปกติผิดปกติถึงการเลยย้ายย้ายจากบ้านหลังนั้นไปอยู่บ้านหลังใหม่
ซึ่งอาจารย์ก็อยู่
นั่นนะ เพราะมันเพราะมันรู้ของคนที่นี่อ่าพอผมก็บวชกับหลวงปู่เลยอยู่กับหลวงปู่นะโยมพร
แถวนี้
ไปลูกศิษย์หลวงปู่นะ
ซึ่งตอนลงแก แก
ครับก็มาเด็กๆนู่นเนี่ยมาอยู่วัดนะมาผมมาแม่มาพ่อมาก็มาเยี่ยมยาที่ในนี้เลยในอ้อยรากนี่เลยยาผมอยู่ในคนในอ้อยรากอ่ะนั่นก็ ผมก็มากับพ่อกับแม่เนี่ยมาวัดเนี่ยมามากราบหลวงปู่อยู่บ่อยปอนพอลูกศิษย์คนนี้อาจารย์คนนี้ก็นับตื้อได้ปอนแล้วก็ได้พระไป ได้พระหลวงปู่ไป หลายเยอะที่บ้านนั้นแต่คนนู้นคนนี้ก็เห็นปนนั้นปนนี้กันมากแต่เราไม่เห็นนั่นอ่า
อภิญญาณได้ยัง
อ่าเป็นอย่างนั้นบันนี้ครับมากว่า
แต่เขาเห็นเขาลาวามันคือมั่ง
เอาลาวาเห็นเป็นคนมานั่งอยู่มั่งเป็นยืนอยู่มั่งอะไรแบบนั้นแบบเนี้ย ว่ามีคน ตามไปมั่งอะไรไปมั่งกับพวกที่เนี่ยก็เหมือนปัจจุบันเนี่ยพวกที่มาวัดมาช่วยงานผมมันเนี่ยมาถึงพอเดินออกจากวัดกาอ้อนไปเลย เราก็ว่าเออควักเด็กกลับบ้านกันต้องเด็กกลับบ้านกันนะ
ไอ้ไรอ่ะมาอ้วนนี่
มาโอ้น <laughs> มาก็โอ้นในปนั้นแหละมาเราควักเด็กกลับบ้านกันนะเด็กมันก็ไปไปถึงมันไปถึงบ้านกลับมาลาไปแล้วมาลากว้างแล้ว นะนะร่วงเออเด็กเกินจะตามไปถึงบ้านแป๊กจับ ถึงว่านั่นแหละเราก็มารู้ไหมแกได้ตามไปละเราว่า อ่ากาตีรูรูอะไรก็ปีอะไรนะร่วงแต่ไม่รู้ว่ากล้องหลวงปู่หรือกล้องไอ้ความไอ้กล้องใกล้แล้วก็กล้องหลวงปู่อะไรเขาเขาอยู่ในวัดนี้กาโลกต่างๆที่พวกเรือต่างเกที่ก็ลากมาได้ลูกมนุษย์จังอู้จะได้เป็นรอยนะแต่เนี่ยนี่คือกุฏิหลวงปู่ตรงนี้
อ๋อกุฏิหลวงปู่อยู่ริมคลอง
อันที่ผมอยู่ ที่ผมอยู่
อยู่ริมคลองนี่
อ่ะอยู่งั้นแหละอันนี้กุฏิหลวงปู่
เป็นกากระดูกต่างๆนะ
กระดูกกันมันตั้งอยู่เต็มหมดนี่ในใต้ทุนกันแต่แล้วกันผมมากระดูกตั้งไปคือดวงวิญญาณมันก็พอว่าเอาวัวเอาวัวมันมามันก็ตามมาเลยถูกไหมล่ะ
ครับ
ตามมาถึงแกกระจายพวกนี้เนี่ยมันยังไม่ไปเกิดมันยังเป็นสัมภเวสีอยู่ตายไม่ถึงเวลาตายมั้งได้มั้งปะนั่นแหละ ก็ทำบุญอุทิศบุญให้ก็อยู่ในวัดนั่นแหละแกว่ากูก็เอาไว้มันก็วัดไม่ถึงเวลาไป ไปเกิดไหมล่ะมันเป็นสัมภเวสีเป็นดวงจิตวิญญาณมันเกิดการชื่อว่าสัมภเวสีผู้แสวงหาที่เกิดดวงจิตวิญญาณของสัตว์ต่างๆก็เป็นผู้แสวงหาที่เกิดทั้งปี พี่ต่างๆที่มันคือเราเราไม่สามารถบอกได้ว่ารูปร่างหน้าตาพี่เป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นก็แล้วแต่ว่าใครจะเห็นลักษณะยังไง
มันเป็นน้ำประทับมันนะ
มันก็มีกับแต่ว่าเราไปพูดกับใครได้ว่าเออเจ้าเห็นแบบนั้นอีกคนหนึ่งเห็นพันนูแต่ว่าที่เราเห็นเออเห็นลักษณะแบบนี้เหมือนคนเนี่ยกับเดินอันที่มาถึงเรากับมันหายไป เอาล่ะแต่ว่าในในแต่ในฟอยของหลวงปู่ที่ว่าเขียนเวนมา ว่าก็ได้เอากระดูกคนเฝ้าคนตายวันอังคารเฝ้าวันเฝ้าวันอังคารตายวันอังคารเฝ้าวันเสาร์แต่แต่รางวัลนี้ถ้ารับมันก็ได้
คนตายวันเผาเผาวันการ อ๋อ
แต่มีข้อแม้ลาว่าต้องไปเอากระดูกคนที่มีชื่อเป็นมงคลไม่ใช่ไปเอาที่ทั่วเตี้ย
เป็น
อ่าเช่นว่าชื่อชื่อยอดชื่อตรีชื่อแก้วชื่อทองอ่าชื่อมิงชื่อมีชื่อมาชื่ออะไรแบบเนี้ย ที่เป็นสิริมงคลหน้ามันแต่เอามาแต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไปบังคับก็มาที่ละก็ต้องไปบอกกล่าวเจ้าเปลวก็เลยว่าเออเรามาเอานี่มาก็นี่เป็นนี่เป็นนี่เป็นนี่ถ้าเขาอนุญาตก็เอาถ้าเขาไม่อนุญาตก็ก็ไม่เอาเลยใช่ไหมล่ะ เราไม่ได้บังคับคนนี้
ต้องไปข้อมันนะ
ไปก็มานี่กับ แต่ถ้าไอ้ที่เหลืองก็ว่าไปลักไปเอามาเนี่ยเราไม่ เราไม่เราไม่เราไม่แน่ใจนะเพราะว่าพระสงฆ์ถ้าไปลักก็ก็มามันนี่รักที่ปืนนี่
ใช่ใช่ ใช่ต้องไปข้อไปกล่าวไปเจิด
ถูกไหมล่ะมันต้องไปทำปรีทำอะไรมาเรียบร้อย ถูกไหมถ้าไปลักมามันก็ปิดถูกไหมนอกจากเนาะ
ไปไปลักไปบังคับมากก็ไม่ใช่
อ่าตากาว่าไปบังคับก็มาก็เป็นกรรมอีกอ่ะ มันจะมันจะเกิดบุญกุศลอย่างไรอ่ะ ถึงคำว่าถ้าเมื่อวิญญาณที่มาเป็นวิญญาณจันต่ำจะเข้ามาสถิตในองค์พระใดอย่างไรเธอคิดดูที่ อ่าผู้ชั่วกับผู้ดีมันอยู่รวมกันได้ไหมไม่ได้ ใช่ไหมผู้ชั่วมันก็ต้องอยู่กับคนชั่วคนคนคนผู้ดีมันก็อยู่กับคนดี
มันต้องเข้ากันโดยชาติ
อ่ามันต้องเข้ากันได้แต่ทำหรือหลวงปู่ทำอย่างไงวิธีไหนที่ให้วิญญาณที่ เจ้าของเท้ากระดูกเนี่ยยกสภาวะจิตของเขาให้เป็นสิ่งที่อยู่กับปลาได้มันมาต้องเป็นพี่ดีแล้วมันถึงอยู่กับปลาได้ถ้าถ้าเป็นพี่ชั่วพี่อุบาทพี่อะไรแบบนี้มันไม่อยู่กับปลาได้เปลือซึ่งคนกลัวกันกลัวกันแต่ว่าผมมันเคยประสบแล้วถ้าผมจะโดนตอนนั้นผมโยมนะ ผมมีปลาของหลวงปู่กันเนี่ยโอ้ยแคว้นอยู่เนี่ยถึงก็ ผมแคว้นถึงผมกินเหล้าพอกินเหล้าถึง ผมใส่งานอยู่อยุธยาอยุธยาถึงผมกลับบ้านอันนี้กลับบ้านบ้านอยู่ปากเกร็ดอะไปทำงานถึงไปทำบ้านไปสร้างบ้านอยู่สร้างที่อยู่ปากเกร็ด พอที่อยู่ปากเกร็ดเสร็จแล้วผมก็ กินเหล้าเลยกินเหล้าเดี๋ยวกลับบ้านว่าแต่เดี๋ยวยังลืมร้อยไปที่ ที่บ้านพัก
ล็อกโป้
ปกโป้กับของผมปกโป้
มันมีปรับล็อกโป้กับปิดตา
ปกโป้กับปิตา ผมก็แขวนไปที่ที่ที่บ้านนะที่บ้านพักขี้ขานข้าไปยังกลับบ้านเลยวะคือกินเหล้ากินเหล้าแล้วก็ กลับบ้าน รถจนยำเม็ด หน้าตาผมเห็นไหม นี่รอยเย็บแผล มันแผล แต่ว่าไม่ตาย <laughs> หลอดใช่ไหม
เราเราไม่ได้
ส่วนหมากันถ้าว่าผมจะโดนอุบัติเหตุนั้นผมจะไม่ได้ขวาขาจะไม่อยู่ที่ตัวทุกเต็มเต็มเมื่อว่ารถทุกล้อมันจอดติดไฟแดงผมกระบะ
ขับรถกระบะ
อัด กระบะอัดเข้าไปเลยครับ
พอท่านเจิมอาจิตโตมีความคลั่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นที่เหลื่อมไส้ข้องบรรดาศิษยานุศิษย์นะต่อมาจนถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะพอท่านเจิมก็มรณภาพด้วยความสงบสิริอายุได้เจ็ดสิบหกปีห้าสิบเอ็ดพรรษาปีนี้หมอเข้มมีความโชคดีถือว่าเป็นลาภมากนะมีโอกาสได้รับเรียนพระผงพรายสมุทรอาจิโตนะปลอกโปเหล็กนะครับนะเป็นนะเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมาปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะความคลั่งศักดิ์สิทธิ์นะหลายคนถ้าว่านำไปบูชาแล้วนะถ้าว่าบูชาไม่ถูกต้องจะเกิด เรื่องราวของอาเพศนะครับนะปลอกโพเหล็กนะพิมพ์เหล็กนะครับ นะเป็น เหรียญที่นะมีปาฏิหาริย์มากมายสำหรับผู้ที่ได้พระผงพลายสมุทรอาจิโตไปบูชานะต้องนะต้องบูชาอย่างถูกต้องแล้วจะเกิดประสิทธิผลมากนะเพราะว่ามีพุทธคุณนะมีพุทธศิลป์แล้วก็มีพุทธานุภาพน้อมนำคุณพระศรีพระนัตไตรคุณพระพุทธเจ้ามาไว้ในองค์เดียวกันนะครับนะการบูชานี่ต้องกล่าวบทอิติปิโสถอยหลังนะติวากปโตพุทธังสานุตมเตสาทัตติระสามธรรมสาริปุโรตนุนทูวิกโลโตกัสสุโนปันสัมนรัจจาวิโตพุทธสมาสมังระอาวากปะโสปิติอินะบทนี้จะสวดอยู่เป็นประจำนะทำให้จะมีความเจริญนะมีโชคมีลาภนะอยู่ยงคงกระพัน